สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ จากศิลปะดั้งเดิมของผ้าสิ้นตีนจกพัฒนาสู่แรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ได้สร้างสรรค์ลายผ้าสิ้นตีนจกร่วมสมัยค่ะ และวันนี้นักข่าวพลเมืองทีมสื่อไทยจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กรรมวิธีทอผ้าสิ้นตีนจกตามวิถีดั้งเดิม เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมความงดงามที่ยังคงสะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ
ตั้งแต่เรียนมัธยมต้นก็เริ่มได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องการทอผ้า ปกติที่บ้านยายทอผ้าอยู่แล้ว แล้วก็ ทอผ้าธรรมดาไม่มีลายจก เป็นทอผ้าพื้น เวลายายออกจากกี่แล้วอะไรเงี้ย ก็แอบขึ้นไปเล่นทอบ้าง เจ้าจนทอเป็นเพราะ ชอบ มีความชอบแล้วก็อยากลองดูอะไรเงี้ยก็ลองลองเข้าไป เล่นๆดูตอนแรกๆก็เล่นไปเล่นมาจนจนทอได้อะไรเงี้ย กระบวนการทอผ้าตีนจกของเรานะฮะก็จะเริ่มจาก การที่หาวัตถุดิบมานะ วัตถุดิบของเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นฝ้ายนะฮะ ที่นี่ก็คือ อ่าแหล่งที่จะมาซื้อวัตถุดิบ พอได้ฝ้ายมาเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มเตรียมเตรียมเส้น เส้นใหญ่ฮะเราก็ต้องเตรียมเส้นยืนก่อน เส้นยืนเนี่ยหมายถึงเส้นที่ขึงขึงจากกี่ไปนะ การเตรียมเส้นยืนก็จะเริ่มจากการกวักฝ้าย พอกวักฝ้ายเสร็จเนี่ย พอเราได้เส้นยืนที่กรอในในกวักแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาทำวิธีการม้วน ม้วน ภาษาทางการบางทีก็เรียกว่า ค้นค้นเครือแต่ถ้าภาษาเหนือก็จะว่าง้วนนะ ถ้าเป็นเครือเสร็จ ก็จะไปลงกี่ ลงกี่เราก็ต้องเอามาสืบกับฟืมที่เรามีอยู่ การสืบก็คือการต่อก็ต่อได้ทีละเส้นฮะ ต่อทีละเส้น ตามจำนวนฮะ แล้วพอเราต่อเสร็จครบทุกเส้นเสร็จแล้ว เราก็จะขยับตะกอตรงนี้มาข้างหน้า แล้วก็ใช้เหยียบสลับขึ้นลงได้ เจ้าพอหลังจากการสืบเราก็ต้องมาทอเดือนแปดก็มีเนาะเดือนห้าเดือนเจ็ด ด้วย ภูมิศาสตร์ ก่อนที่น้ำจะท่วมนะฮะหมู่บ้านเนี่ยจะตั้งเรียงรายตามลุ่มแม่น้ำปิง จะจะอยู่ตามน้ำปิงทั้งนั้นเลยก็ แรงบันดาลใจจากการทอผ้าก็อาจจะมาจากสิ่งรอบๆตัว บางทีก็ เรื่องการหาปลาหาสัตว์อะไรเงี้ยก็อาจจะมาอยู่ในลายของผ้าได้ เอกลักษณ์ของน้ำท่วมเนี่ย ที่หลักๆเลยนะฮะก็ สังเกตโคมจะแบ่งโคมแบ่งขันชัดเจน แล้วก็ อีกอย่างก็คือสเปาเนี่ยถ้าน้ำท่วมเนี่ยจะมีหางเดียว แล้วก็จะไม่ยาวมาก แต่ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยอย่างแม่แจ่มนะฮะแม่แจ่มก็จะมีสองหางแล้วก็จะยาวหน่อย ลายของแม่แจ่มเนี่ยก็จะทึบ จะแน่น จะไม่มีการเว้นช่วงของดอยเต่า ของดอยเต่าเนี่ยเขาจะเว้นโคมเว้นขันให้เห็นชัดเจนนะ ผืนนี้ก็เป็นอ่า ลายนาคนครพิงค์นะฮะที่ เป็นลายที่คิดขึ้นใหม่กับพี่นุชสลาเต็งเกต การที่ต่อเลือกที่จะทำงานงานเนี้ยเพราะจากประสบการณ์ที่เคยไปทำงานข้างนอกมานะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อะไร ก็เลยมามองว่างานที่เราเราก็อาจจะไม่ได้อะไร แต่เราทำแล้วมีความสุขกว่า กว่าที่เราทำอยู่อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางที่ที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้มีความสุขฮะความสุขกับการใช้ชีวิต
ผ้าสิ้นตีนจกลายน้ำท่วมเป็นศิลปะเก่าแก่ของชุมชนใต้เขื่อน ที่ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนหลังจากการก่อสร้างเขื่อนค่ะ นี่จึงถือว่าเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของชุมชนที่ยังคงเหลืออยู่ให้คนรุ่นหลังได้สืบสาน และบอกเล่าอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-Reporters ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ